เราถกเถียงกันเริ่มต้นเลยหลังจากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นและก็ยังหาข้อสรุปตรงนี้ไม่ได้ด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องของเรื่องของการทัศนศึกษา ผมคิดว่าเราไม่ควรโยนบาปไปที่การทัศนศึกษาครับ ไม่ใช่เกิดเหตุการณ์อย่างเมื่อวานปุ๊บก็แก้ปัญหาผิดจุดด้วยการยกเลิกการทัศนศึกษาปั๊บนะครับเพราะสำหรับเด็กที่โตมาจากต่างจังหวัดอย่างผมครับ มีโอกาสได้เปิดหูเปิดตานะครับ ก็ด้วยการทัศนศึกษาด้วยการเข้าสู่ระบบการศึกษาถ้าไม่มีครูพาไปรู้จักสิ่งใหม่ๆความรู้ใหม่ๆโลกที่กว้างขึ้นนะครับก็จะยังคงอยู่ ใน สิ่งที่เราไม่รู้จักต่อไปถ้า เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมเชตวันเตือประโคนสสพรรคประชาชน จังหวัดปทุมธานีตัวแทนพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลเมืองคูคตเทศบาลเมืองลำสามแก้วและเทศบาลเมืองลาดสวายนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์น่าเศร้าในกรณีรถบัสทัศนศึกษาของ น้องๆนักเรียนเกิดไฟไหม้จนทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางท่านนายกรัฐมนตรีครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่ เข้าไปในพื้นที่ด้วยความรวดเร็วแล้วก็ให้ความช่วยเหลือ น้องๆช่วยเหลือครูอาจารย์ที่ได้รับบาดเจ็บและที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ ขอบคุณท่านประธานครับขอบคุณสภาผู้แทนราษฎรที่ได้มีการเสนอยติด่วนด้วยวาจาในเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อพูดคุยนะครับ หาทางออกเป็นข้อเสนอไปถึงรัฐบาลสำหรับการช่วยเหลือเยียวยาการแก้ไขและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต ท่านประธานครับประเด็นแรกเลยผม คิดว่าเหมือนจะเป็นประเด็นที่เราถกเถียงกันเริ่มต้นเลยหลังจากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นและก็ยังหาข้อสรุปตรงนี้ไม่ได้ด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องของเรื่องของการทัศนศึกษา ผมคิดว่าเราไม่ควรโยนบาปไปที่การทัศนศึกษาครับ ไม่ใช่เกิดเหตุการณ์อย่างเมื่อวานปุ๊บก็แก้ปัญหาผิดจุดด้วยการยกเลิกการทัศนศึกษาปั๊บนะครับเพราะสำหรับเด็กที่โตมาจากต่างจังหวัดอย่างผมครับ มีโอกาสได้เปิดหูเปิดตานะครับ ก็ด้วยการทัศนศึกษาด้วยการเข้าสู่ระบบการศึกษาถ้าไม่มีครูพาไปรู้จักสิ่งใหม่ๆความรู้ใหม่ๆโลกที่กว้างขึ้นนะครับก็จะยังคงอยู่ ใน สิ่งที่เราไม่รู้จักต่อไป ทัศนศึกษาครับท่านประธานมีความสำคัญยังไง ในการปกครองระบบเก่าครับสมบูรณาญาสิทธิราชระบบการศึกษาในประเทศของเรานั้นนะครับเดินตาม ระบบการศึกษาของอังกฤษครับการพัฒนาการศึกษาก็จะกระจุกอยู่แต่ในกรุงเทพนะครับในหมู่ของชนชั้นนำเรามีไม่กี่โรงเรียนครับโรงเรียนอย่างสวนกุหลาบโรงเรียนอย่างเทพศิรินทร์กรุงเทพคริสเตียนโรงเรียนราชินีเหล่านี้นะครับ ก็มีการพักผ่อนช่วงซัมเมอร์บ้างครับก็ไปที่ชะอำไปที่หัวหินแบบชนชั้นนำในยุคเก่านะครับแต่หลังจากการเปลี่ยนแปลงนะครับยี่สิบสี่มิถุนายนสองสี่เจ็ดห้าคณะราษฎรครับก็เห็นว่าระบอบเปลี่ยนแล้ว และที่ผ่านมาการจะเดินตามอังกฤษนั้นก็ไม่เหมาะสมแล้วเพราะเน้นแต่ชนนำชนชั้นนำเกินไปต้องกระจายไปถึงพี่น้องประชาชนกระจายไปถึงคนรากหญ้ากระจายไปที่คนต่างจังหวัดด้วยทำให้รัฐบาลยุคนั้นครับเปลี่ยนทิศ จากเดินตามระบบการศึกษาของอังกฤษนะครับมาสู่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีการเดินทางไปดูงานที่ญี่ปุ่นด้วยครับไปดูโรงเรียนอนุบาลไปดูเรื่องของการส่งเสริมการศึกษาและหนึ่งในนั้นที่ได้รับกลับมาก็คือเรื่องของการทัศนศึกษาอย่างที่เราเห็นกันนะครับ เด็กๆชาวญี่ปุ่นนี่เข้าคิว ชมพิพิธภัณฑ์เข้าชม วัดวังต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเป็นระเบียบ พอกลับมารัฐบาลก็มีการคลอดสิ่งที่เรียกว่าแผนการศึกษาแห่งชาติสองสี่เจ็ดเก้าที่นอกจากเน้นเรื่องของวุฒิปัญญาแล้วยังเน้นเรื่องของสุขภาพยังเน้นเรื่องของโลกทัศน์ด้วยครับ สุขภาพก็คือเรื่องของกีฬาเรื่องของพละศึกษาที่มีจัดในหลักสูตรนั่นแหละครับ โลกทัศน์ก็คือเรื่องของการทัศนศึกษานี่เองครับระดับมัธยมนะครับระดับประถม ไปให้ไกลเท่าที่จะไกลได้ขณะที่ระดับมหาวิทยาลัยก็มีการไปดูงานต่างประเทศครับไปดูประเทศที่เขาเจริญแล้วนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับเกิดการเปรียบเทียบกันขึ้นเกิดการพัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับ จริงอยู่ครับว่าการศึกษาภาคบังคับที่มีมาแล้วตั้งแต่รัชกาลที่หกแต่ว่าก็ไม่ทั่วถึงนะครับไม่กระจายหลังจากยุคคณะราษฎรที่ทำให้กำหนดให้ทุกเทศบาลครับมีโรงเรียนประชาบาลอย่างน้อยหนึ่งโรงแล้วก็มีการจัดทัศนศึกษาอย่างกว้างขวางครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอในเรื่องของการทัศนศึกษานะครับประเด็นที่สองผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่อาจจะต้องคำนึงถึงให้มากด้วย นั่นก็คือเรื่องของการเตรียมพร้อมเผชิญเหตุการณ์ เผชิญสถานการณ์อย่างกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เนื่องจากผมเป็นสสในเขตนี้นะครับพอดีเป็นจุดเกิดเหตุก็เลยมีประชาชนส่งภาพส่งคลิปวิดีโอเข้ามาให้เยอะแยะมากมายเลยครับท่านประธานหนึ่งในคลิปวิดีโอที่สะท้อน ประเด็นที่ผมกำลังพูดถึงนี้ก็คือ เหตุการณ์ตอนที่คนขับรถบัสคันนี้นะครับพอลงจากรถมาได้แล้วก็พยายามที่จะหา ถังดับเพลิงวิ่งหาถังดับเพลิงมีคนยื่นถังดับเพลิงให้ไป พอได้มาแล้วก็ยืนเก้ๆกังๆคือคือทำอะไรไม่เป็นใช้ไม่เป็นนะครับอันนี้สะท้อนถึงอะไรครับสะท้อนถึงการไม่ได้เตรียมความพร้อมใช่หรือไม่ คือเราได้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องการเผชิญเหตุมีการอบรมผู้ขับขี่อบรมผู้ควบคุมรวมถึง ทำความเข้าใจกับผู้โดยสารว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นควรต้องทำตัวยังไงนะฮะไม่เฉพาะเรื่องไฟไหม้แบบนี้หรอกครับท่านประธาน อาจจะเป็นเหตุการณ์ปล้นจี้บนรถทัวร์อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่รถทัวร์ตกน้ำ ทุกคน ต้องเตรียมพร้อมต้องรับมือยังไงอันนี้อาจจะต้องมีการพิจารณากันนะครับ นี่คือเรื่องว่าทำไมเราต้องมีการซ้อมอพยพหนีไฟใช่ไหมฮะนี่คือเรื่องว่าทำไมเราต้องสนใจ และให้ความสำคัญกับ เรื่องของมาตรการความปลอดภัย โดยสารเครื่องบินรถทัวร์ด้วยก็เช่นกันครับรถบัสเช่นกันควรที่จะมีการทำเรื่องนี้ด้วยหรือไม่นะครับ ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สามทิ้งท้ายเล็กน้อยครับท่านประธาน เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าอาจจะต้องกลับมาทบทวนกันอีกครั้งครับ เรื่องใบขับขี่รถโดยสารสาธารณะว่าเงื่อนไขในการได้มานั้น ได้สัดส่วนกับความรับผิดชอบของคนขับหรือไม่ ผมได้ไปตรวจสอบมาแล้วครับ พบว่าใบขับขี่สาธารณะ ของประเทศไทยนั้นใช้เวลาในการอบรมเพียงห้าชั่วโมงเท่านั้นเองครับ ฟังไม่ผิดครับท่านประธานอบรมเพียงห้าชั่วโมงเท่านั้นเองแล้วก็ดูแล้วไม่น่าจะเข้มงวดอะไรมากเลยด้วย ลองไปดูประเทศอังกฤษ การจะขับรถทัวร์แบบนี้ได้นั้น จะมีใบขับขี่สาธารณะได้นั้นต้องใช้เวลาอบรมถึงสามสิบห้าชั่วโมงครับ และต้องอบรมกันใหม่ทุกๆห้าปีด้วยครับ อีกประเทศหนึ่งก็ได้ครับ ไปที่ญี่ปุ่น การจะได้ขับรถบัส รถทัวร์แบบนี้นั้นนะครับนอกจากต้องมีใบขับขี่รถยนต์ส่วนตัวเป็นเวลาติดต่อกันสามปีมาแล้วนะ ยังต้องใช้เวลาในการอบรมอีกถึงเจ็ดวัน และการจะสอบผ่านนี้ก็ยากมากๆครับท่านประธาน นี่เป็นเรื่องที่เราต้องเข้มงวดมากขึ้นครับ การอบรมการสอบใบขับขี่สาธารณะโดยเฉพาะการขับรถใหญ่ อย่างรถบัสรถทัวร์รถบรรทุกที่ต้องรับผิดชอบชีวิตผู้โดยสารหลายสิบชีวิตครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสุดท้ายครับผมขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวที่สูญเสีย และฝากรัฐบาลครับมีมาตรการออกมาเพื่อเยียวยาแก้ไขและป้องกัน ไม่ให้เรื่องน่าเศร้าแบบนี้เกิดขึ้นอีกขอบคุณมากครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ